อย่าลืมกด subscribe กดสั่นกระดิ่ง กดจอย แล้วเลือกเลเวล หนึ่ง สอง สาม เพื่อให้เราได้ทำคอนเทนต์ต่อไปนะครับ หนึ่ง ซันในช่อง Wolf in Sheep ช่อง Pop Art ที่จะทำให้ Art มัน Pop นะครับ ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกด Subscribe กดสั่นกระดิ่ง แล้วก็กด Join นะครับ เลือกเลเวล หนึ่ง สอง สาม นะครับ เป็นการ support พวกเราเพื่อให้ได้ทำงานต่อไปนะครับ วันนี้ก็กลับมากับรายการ Take ไฟว์ ไอ จี ครับ yeah เราจะมาเล่างานศิลปะ สิบ งานนะครับ ซึ่งปกติเนี่ยก็จะมีงานของคนไทยด้วยนะครับ ถ้าเกิดน่าสนใจ ซึ่งแต่ละคนก็จะโพสต์ลงมาใน ไอ จี นะครับ แล้วก็ใส่ hashtag wolfinsheepth เราต้องการให้เห็นว่าใน ไอ จี ที่ไถไถไถกันทุกวันเนี่ย มันมีงานดีๆอยู่ให้เราดูนะครับ เอาล่ะ เรามาเริ่มกับงานแรกนะครับ อันนี้เป็น Account ของ Photobook Store นะครับ อันนี้เป็นงานเก่าแล้วล่ะ นานแล้วนะครับ เป็นงานของ Alessandra Sanguinetti เป็นช่างภาพที่เขาตามถ่ายโปรเจกต์อะไรหลายๆหลายๆโปรเจกต์นะครับ ปรากฏว่าอันนี้มันเป็นโปรเจกต์ที่น่าสนใจมากก็คือ The Adventure of Gil and Belinda and the Enigma Meaning of Their Dreams ยาวเชียว <coughs> มันเป็นโปรเจกต์ที่ดูเรียบง่ายมากนะครับ แต่ว่าเราจะเห็นถึงความอบอุ่นของมัน มัน real มากๆนะครับ งานนี้เป็นงานที่เธอไปถ่ายในฟาร์มแห่งหนึ่งนะครับ ที่เป็นพี่น้องสองคนเล่นด้วยกัน ซึ่งมันหายากมากที่จะแบบว่ามีความเป็นธรรมชาติมากๆ เด็กก็จะเล่นกับสัตว์ เล่นกับธรรมชาตินู่นนั่นนี่สองคน ซึ่งคุณอเล็กซานดราเนี่ย เธอก็ observe นะครับ เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของสองคนนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ใช้เวลาถึง สิบห้า ปีนะครับ ในการทำโปรเจกต์นี้เก็บความรู้สึกต่างๆของสองคนนี้จนกระทั่งเติบโตนะครับ ถ้าเกิดดูงานพวกนี้บ่อยๆก็จะเห็นนะครับ งานนี้โด่งดังมากๆ Photobook Store เอามาใหม่น่าจะเพราะว่ามันมีการรีปรินท์นะ เดาเอา อีกงานของ Photobook Store เหมือนกันครับ ชอบมีคนถามเราว่า พี่ขาวดำเนี่ยมองยังไงใช่ปะเราก็จะมักจะบอกว่าขาวดำเนี่ยมันมองไม่เหมือนสีนะ ภาพสีเนี่ย ภาพสีคืออย่างเราเราจะเป็นคนมองทุกอย่างเป็นสี คู่สีตึ๊ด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 เพราะฉะนั้นการถ่ายขาวดำของเราก็จะถ่ายยาก เราจะไม่ได้มองเป็น gray scale อ่ะ คือแบบว่าอันนี้เทาอ่อนเทาเข้มเทาสมมุติว่าแดงกับไอ้นี่เป็นอะไร แดงสมมติว่าปกติคู่สีแดงกับเขียวมันอาจจะตัดกันเป็นคู่สีกัน แต่ว่าถ้าเกิดในในความเป็นจริงของขาวดำมันอาจจะไม่ต่างกันมากอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น ซึ่งเขาก็จะมีฟิลเตอร์ตัดสีเขียว ฟิลเตอร์ตัดสีส้ม ตัดสีแดงอะไรก็ว่ากันไป เพราะฉะนั้นการมองมันจะคนละวิธีเลย แต่สิ่งหนึ่งที่มันน่าสนใจก็คือการมอง texture texture ของสิ่งนั้นๆนะครับ ว่ามันสวยหรือมันอะไรก็ตาม งานเนี่ยมันเป็นงานที่เขาถ่ายในธรรมชาติภูเขา แล้วเราจะเห็นได้เลยว่าความสวยงามมันอยู่ที่ texture นะครับ และแสงเงา พอมันมี texture ปุ๊บมันก็จะมีแสงเงาแหละครับเข้าเข้าไปแตะมากแตะน้อย สวยสงบมากนะครับ บางอันก็เป็นเป็น texture ที่เป็นพื้นดินที่เป็นภูเขาไฟลาวาลงมาแล้วก็แข็งตัว เป็นน้ำตกเนี้ยเออคือมองทุกอย่างมันเป็น texture ครับหรือว่าในถ้ำก็ตามคลื่นกระทบฝั่ง การมองมันจะผิดกันเลย มันจะมองอีกแบบหนึ่งมากๆนะครับส่วนใหญ่เขาถึงใช้กล้อง large format เพราะว่ากล้อง large format จะเก็บ detail ได้มากๆ อย่างภาพนี้ก็คือแบบเอาจังหวะน้ำกระเซ็นขึ้นมาด้วย งดงามนะครับ นี่ก็คือวิธีการมองภาพขาวดำงานต่อไปครับเป็นของ WordPress Photo ครับ อันนี้จะถ่ายธรรมดาก็ใช่ที จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของการเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยนะครับ คนอเมริกันเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องอาวุธว่า open หรือไม่ open ในบ้านควรจะมีอาวุธหรือไม่ควรมีอาวุธ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเกิดการถกเถียงกันมายาวนาน เราก็จะรู้ว่าอเมริกาเนี่ยเป็นประเทศที่เรียกว่ามีการค้าอาวุธมากมายนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นในภาพข่าวในกลุ่มที่เขาเลือกมาเนี่ยก็คือบุคคลที่เห็นด้วยกับการมีอาวุธอยู่ในบ้าน แต่คนนี้คือสะสมอย่างโหด อย่างโหดมาก แต่ว่าจะถ่ายเฉยๆก็ใช่ว่านะครับ เขาก็ setting การจัดวางต่างๆได้สวยงามดีๆทีเดียว <laughs> แบบส่วนใหญ่ก็เป็นผู้หญิงด้วยเนาะ คือเขาเห็นให้เห็นความ contrast หมายถึงว่าผู้หญิงที่ดู working woman แต่ว่า โอ้โห พกอาวุธสงคราม อาวุธแบบโหดมากนะ แล้วก็อันนี้ก็แบบเป็นภาพครอบครัว ครอบครัวสุขสันต์ที่เต็มไปด้วยปืน มันก็ contrast มาก ข้างหลังเป็นโบสถ์ด้วย <laughs> เชี่ยโคตรเจ๋งเลยนะภาพก็เป็นคนดำนะครับ ที่เขามีอาวุธจะเห็นว่าข้างในเนี่ยมีอีกคนเห็นไหมแม่ง detail ชิบหายเลย <laughs> แต่ละคนจริงๆแล้วถ้าเกิดได้เข้าไปอ่าน คือแต่ละคนเขาก็จะมีประสบการณ์หรือความคิดเห็นต่อการมีปืนอยู่ในบ้านด้วยนะ เออ สามารถเข้าไปดูได้ก็เข้าไปดูใน WordPress Photo นะครับ Account จริงมีอีกเราจำไม่ได้ว่ามันอยู่ตรงไหน เป็นผู้ชายอันนี้แบบเหมือน part ผู้หญิง แต่เรารู้สึกว่า part ผู้ชายมันงั้นๆไง part อันนี้มันดูแบบอย่างครอบครัวนี้ชอบมาก งานต่อไปนะครับ เป็นงานที่อยู่ใน Account Boom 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 เป็น Account ที่พูดถึงงานศิลปะ โดยเฉพาะ photography นะครับ บ่อยๆ งานนี้สวยมาก เป็นภาพนก ที่แบบเหมือนเหมือนภาพวาดเลยมันเต็มเป็นล้านตัวเลยมันเยอะมาก งานนี้เป็นของคุณซอเรนซอลเคอร์ อ่านยากไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า เขาเป็นคนเดนมาร์กนะครับ ก็เลยไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่า เป็นงานซีรีส์ที่ชื่อว่า Black Sun นะครับ งานนี้นะครับว่าด้วยการ migrate นะครับ ก็คือการเดินทางกลับบ้านของนก ในแต่ละปีนะครับ เขาก็จะ ดักถ่ายว่างั้นเถอะนะครับ ก็เก็บเป็นซีรีส์ไปเรื่อยๆนะครับ ภาพนกมันแบบเป็นคลื่นเลยเนาะสวยมากเลยไอ้อันที่เป็นเป็นรูปมะม่วงมาเลย เหมือนแบบ drawing เลยอ่ะ สุดยอดมาก Shape and Black Line of Condensation Form นะครับเขามองว่าเหมือนมันเหมือนแบบ fluid แบบเป็นของเหลวไหลไปแบบได้เงี้ยเป็นงานที่ต้องใช้เวลาครับของพวกนี้ก็คือต้องรอ photography แบบซีรีส์นี้ต้องใช้เวลามาก Awaiting their onward migration อันนี้ก็เป็น photo series แบบหนึ่งที่อยากให้ดูนะครับว่า มันมีความสอดคล้องกันด้วย นกและการ migrate migration งานต่อไป
ถ้าชอบคอนเทนต์ของพวกเรา อย่าลืมเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท wolf in sheep ดอท ซี โอ และคลิกที่ปุ่ม Donate เพื่อให้เราได้ทำคอนเทนต์ต่อไป
ครับเป็น Account ที่เลือกทุกอาทิตย์ <laughs> ของ เอ พี News อีกแล้วครับ เรื่องไฟไหม้เรื่องเดิม อันนี้ไฟไหม้ในสเปนนะครับ วาเลนเซีย สเปน ซึ่งไฟไหม้สวนสนุก festival นะ ไฟไหม้เมื่อวันที่หนึ่งกันยานะครับ ซึ่งดูดิว่ามันแบบ คือถ้าดูผ่านๆมันเหมือนการ์ตูนอะ <laughs> นึกออกปะมองผ่านๆมันเหมือนแบบ เหมือนแอนิเมชันอะเหมือนอยู่ในเรื่องแล้วกระโดดหนีไฟ ไฟนี่เป็นไฟปลอมอะไรเงี้ย แต่นี่คือไฟจริงนะครับ นี่คือไฟจริง ชอบมาก คือมันแบบเนียนมากๆเลย จริงๆเขามีรูปอื่นเนี่ยนะครับ แต่รูปอื่นมันก็จะไม่ได้เนียนขนาดนั้นนะเออก็เป็นภาพขาวปกติ คือถ้าเนียนหมดคนก็คงจะแบบ มึงเอารูปอะไรมาให้กูดูอะเนี่ย จะเห็นว่าต่อให้ยังไงก็ตามนะครับ เรื่อง composition เนี่ย มันจะ fill the frame มากเลยเห็นปะ เราจับไว้เนี่ย พอมัน fill the frame ปุ๊บมันดูแบบแข็งแรงมาก อันรูปต่อไปนะครับ อันนี้เป็นงานของคุณไมเคิลนอตรัปนะครับ เป็นช่างภาพที่อันนี้เขาถ่ายตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์นะสี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับ สวยมากเหมือนภาพวาดเลยอะเราเห็นแล้วเราชอบปุ๊บเลยอะ คือเทคนิคก็น่าจะแบบ ใส่ soft อาจจะใส่ soft แล้วก็ถ่าย shutter speed ต่ำเดาเอานะ ในยุคนั้นนะเขาจะฮิตฟิลเตอร์กัน anyway มันเหมือนภาพวาดเลยอะสวยมาก สีก็สวยอะไรเงี้ยลมเริ่มเลย ก็เป็นเทคนิคหนึ่งที่อยากให้ดูนะครับว่า มันมีอีกหลากหลายวิธีที่ทำได้ ถามว่าอย่างเงี้ยวันนี้ทำได้มันก็ทำได้นะเออ มีหลายคนที่ศิลปินหลายคนที่พยายามถ่ายภาพให้เป็นเหมือน drawing เหมือน painting อืม account ต่อไป Now Nesia อันนี้เป็นงานเป็นงานภาพชุด เป็นงานที่ชื่อว่า Tokyo Nude โดยศิลปินที่ชื่อว่า Rumi Ando มี account ให้ใส่เข้าไปดู account เขาเอง เป็นงานที่พูดถึงว่าทำไมมันถึงทำไมมันถึงชื่อ Tokyo Nude นะครับ มันเป็นงานที่แบบเขาถ่าย architecture สวยงามมากเลย คนที่ชอบแนวๆอย่างนี้นะ มันจะแบบสีสันสวยงาม geography เป็นเลขาคณิตนู่นนู่นนั่นนี่ คู่สีตัดไปตัดมา ทำไมเขาถึงเรียก Tokyo Nude คือเขามองว่าโลกอ่ะมันกำลังเข้าสู่การติดต่อสื่อสารที่ไม่จำเป็นต้องมี building เออ คนก็จะมองเห็นค่าของ building น้อยลงไปเรื่อยๆ เออ มันจะเกิดการพูดคุยผ่าน virtual มากขึ้น เพราะฉะนั้นไอ้ตึกพวกนี้ความสำคัญมันก็จะหายไปหายไป งานต่อไปเป็นงาน conceptual art นะครับ เป็น installation ของคนเกาหลี เป็นศิลปินเกาหลีปาร์คฮวนกิ ใช่ไหมอ่ะ <laughs> อ่างานนี้นะครับ เขาเป็นจริงๆแล้วเขาเป็นศิลปินที่ทำงานมายาวนานมากนะครับ น่าจะแบบเป็นรุ่นใหญ่อะเรียกว่ารุ่นใหญ่แล้วกัน งานเซตเนี้ยเป็นเซตที่เขาทำในยุค แปดสิบ นะครับ งานที่เอามาให้ดูเนี่ยเป็นชิ้นที่สองของเซตนี้นะครับ เขาจะตั้งชื่องานว่า Untitled ก็คือไม่มีชื่อ แต่ทุกคนก็จะเรียกมันว่า ที วี Stone Tower นะครับ อันเนี้ยเป็นงานที่ถูกสร้างขึ้นในปี หนึ่งเก้าแปดแปด คืองาน conceptual ต้องเข้าใจก่อนว่างาน installation งาน conceptual พวกเนี้ยมันจะเดินทางออกไปเรื่อยๆนะ วิธีการเขาหมายถึงว่าวิธีการ set up แบบเนี้ยถูกสร้างขึ้นในปี หนึ่งเก้าแปดแปด จากนั้นเวลามันเดินทางไปที่ต่างๆ เขาก็จะไปติดตั้งใหม่ด้วยวิธีนั้นน่ะไปเรื่อยๆเรื่อยๆเขาก็จะเรียกว่าปี หนึ่งเก้าแปดแปด นะครับ อันนี้เป็นอีกเวอร์ชั่นหนึ่งของงานเดิมที่เขาเคยสร้างไว้เมื่อปี หนึ่งเก้าแปดสาม คอนเซปต์ของเขาก็คือคนเนี้ยเขาจะใช้หินกับทุกงานของเขาหมดเลย แล้วมันจะเป็นหินที่เอามาจากแม่น้ำอ่ะ เคยเห็นไหมที่แบบพวกพวกน้ำตกอ่ะ น้ำตก น้ำก็เป็นหินอะไรเงี้ย เขาจะเอามาจากน้ำอย่างนั้น เอามาจากแม่น้ำแบบนั้น เขามองว่านี่คือการกลมกลืนกันระหว่างคนศิลปะและธรรมชาติ นี่คืองานแบบเบสิกของเขาเลย พื้นง่ายๆเลยนะ คือเขาคือเขาหาจุดเชื่อมโยงสำหรับสามสิ่งนี้เข้าด้วยกัน แค่นั้นเลย ไม่ได้มีอะไรซับซ้อน ไอ้ทีวีที่ว่าเนี่ยก็จะฉายภาพนิ่งครับ ฉายภาพวิดีโอ แต่เป็นวิดีโอก้อนหินเนี่ย still อยู่อย่างนั้นน่ะ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ อ่ งานต่อไปครับ อันนี้ มาจากซัชชิแกลเลอรี่นะครับซัชชินี่ก็เป็นแกลเลอรี่ชื่อดัง งานนี้เป็นงานของยูนิโยชิดะนะครับ อันนี้ไม่ได้มีอะไรซับซ้อน เขาเล่นกับภาพลวงตานะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราเข้าไปดูงานของยูนิเนี่ย ก็จะเห็นเลยว่าเขาทำงานแบบนี้ ทั้งนั้นเลย นี่เราเอามาให้ดูอีกงานหนึ่งนี่เป็นตัวอย่างนะครับ ก็ ทำแบบ ของจริงนะ แต่ทำให้มันดูเป็นเซนเซอร์อะแต่เป็นของจริงนะ อะไรอย่างเงี้ย เออ เจ๋งดี เขาเป็น graphic design ก็ไม่แปลก <laughs> art di อะไรเงี้ย มันไม่ได้มีความหมายอะไรนอกจากการผลิตสิ่งพวกเนี้ย ให้มันสวยแล้วมันดูเป็นภาพลวงตาเท่านั้นเองนะครับ เขากำลังมีงานอยู่ที่ซัชชินั่นเอง งานสุดท้ายครับ อันนี้เป็นงานของคนไทยซึ่งเราตามน่าจะเคยเห็นกันมั้งมัน เนี่ยตอนนี้ช่วงนี้กำลังดัง เขาก็จะแบบพูดถึงเรื่องการเมืองปัญหาสังคมนู่นนั่นนี่นะครับ อันนี้ Account ที่ชื่อว่า Uninspired by Current Events นะครับ เขาทำเหมือนคอมพิวเตอร์กราฟิกอะ ไม่ใช่เหมือนใช้คอมพิวเตอร์กราฟิกทำ อันนี้ก็เป็นเรื่องปัจจุบันนี้เลยที่แท็กซี่นะครับ ต้องหยุดวิ่งด้วยสภาพเศรษฐกิจนะครับ จอดทิ้งเลยแล้วมันก็ รกร้างจนเขาเอาไปปลูกต้นไม้ อันนี้เขาก็ล้อเลียนว่าปลูกต้นไม้เอาให้แม่งใหญ่ๆไปเลย <laughs> ปลูกปลูกจนแม่งกลายเป็นป่าไปเลย ประมาณนั้นนะครับ ไอรอนนี่แล้วก็สวยดี คือจริงๆเราเห็นหลายงานแต่เราชอบงานนี้ รู้สึกว่า มันมีความลงตัวของมันมากๆครับ ก็ติดตามได้ในจริง ทั้งใน ไอ จี แล้วก็ Facebook ก็มีนะครับ ประมาณนี้ สิบ งานของวันนี้นะครับ ก็ ใครที่อยากร่วมจอยกับเรานะครับ วันนี้ไม่มีงานไทยเลย อยากเห็นงานคนไทยดีๆ นะ คือบางทีมันก็หน้าเดิมเราก็ <laughs> ไม่อยากเราก็อยากให้มีหน้าใหม่ๆเข้ามาบ้างนะครับ ง่ายๆเลยแค่โพสต์ใน ไอ จี แล้วก็ใส่ แฮชแท็ก wolf in sheep th แค่นั้นเองนะครับ ก็จะพยายามโปรโมท บ่อยๆแล้วกัน <laughs> มีคนไม่รู้เยอะนะครับ แล้วก็ติดตามได้ อีกอันนึงคือในรายการวิจารณะทุกวันศุกร์ทุ่มครึ่งนะครับ รายการนั้นเราก็จะหยิบยกงานที่ใส่ แฮชแท็ก wolf in sheep th ที่น่าสนใจหรืออะไรก็ตามที่มันจะสามารถคริติกหรือคุยกันได้เอาเข้ามาอยู่ในรายการนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ